วัสดีครับสวัสดีครับยามเช้าวันนี้พี่ชายมาลุยกันต่อนะครับกับลังแรกนะครับตอนที่สามนะครับนะมารับชมกันพี่ชายนะครับอีกยี่สิบรายการนะครับเดี๋ยวลองรับชมดูนะพี่นะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับมาฮะรายการแรกกันเลยดีกว่านะครับถ้าพี่ชายสนใจนะครับสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับที่ ไอ ดี ไลน์ หรือเบอร์โทรก็ได้นะครับซึ่งเป็นหมายเลขเดียวกันนะครับพี่หรือพี่ๆท่านใดนะครับที่เข้ามารับชมใหม่นะครับสามารถเลือกรับชมได้หรือสนใจลุ้นก็ได้นะครับมีรังลุ้นให้เลือกนะฮะลุ้นละสองร้อยห้าสิบบาทรับคู่ขึ้นไปสี่ร้อยบาทไม่มีค่าจัดส่งแม้แต่บาทเดียวครับพี่หรือถ้าพี่บินได้รับสิบลุ้นนะผมแถมให้สามรับ หนึ่งพัน บาทผมแถมให้อีกหนึ่งครับนี่ฮะลองเลือกชมดูนะครับขุนแผนพิมพ์เล็กรุ่นแรกครับเป็นลังนำฤกษ์นะพี่ชายลังนำฤกษ์เล่นทีเดียวจบไม่ต้องเล่นลังธรรมดาเลยพี่ชายนะครับนะฮะเรามาลุยกันต่อนะฮะรายการแรกกันเลยครับสำหรับลังนำฤกษ์นะฮะเล่นนำฤกษ์จบเลยพี่นะครับนะเล่นนำฤกษ์จบเลยนะครับเก็บเก็บนำฤกษ์ดีกว่าพี่อนาคตดีกว่านะครับ รายการแรกนำฤกษ์เปิดมาครับรายการนี้เนื้อผงจินดามณีโรยพลอยเสกครับ เนื้อผงจินดามณีโรยพลอยเสกพี่เลขคุณเบอร์มาเลขหกศูนย์ครับรายการนี้เนื้อจินดามณีพี่ชายเอาเป็นร้อยแปดสิบบาทร้อยแปดสิบบาทพอครับรายการที่หนึ่งเนื้อจินดามณีโรยพลอยเสกครับ <coughs> ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สองฮะ รายการที่สองขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะรายการนี้เป็นเนื้อผงมหาเวทด้านหน้าทาทองด้านหลัง เนี่ยฮะ นี่ด้านหน้าทาทองพี่เลขขนเบอร์หมายเลขสี่สิบเอ็ดฮะรายการนี้เอาไปร้อยห้าสิบบาทรายการนี้เอาไปร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการที่สองครับร้อยแปดสิบร้อยห้าสิบจับคู่สามร้อยบาทได้เลยนะพี่นะจับคู่สามร้อยห้าสิบบาทได้เลยนะพี่นะเฮ้ยนะครับนะ รายการแรกเปิดมาพี่รายการที่สามเปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อผงจินดามณีหลังฝังตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกเลขค้นเบอร์สองสามพี่เอาไปสองร้อยเลขค้นเบอร์สองสามพี่เอาไปสองร้อยบาทนี่นะฮะรายการที่สามนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สี่ครับมาลุยกันต่อฮะ รายการที่สี่ครับมาลุยกันต่อพี่เปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีหลังฝังตะกรุดสามกษัตริย์ หลังฝังตะกรุดเอ้ย หลังฝังตะกรุดทองทิพย์นะฮะสามดอกนี่ฮะเลขขนเบอร์สามแปดนะครับ เลขขนเบอร์สามแปดพี่ชายนะรายการนี้เอาไปครับพี่ชายขอที่สองร้อยยี่สิบบาทพอสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่ชายนะครับรายการที่สี่ฮะโอ้โหงามงามนะครับงามงามเลย มาลุยต่อนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่ห้าครับ รายการที่ห้าโอ้โห รายการเนื้อดินเผาท่าสะแบงหลังฝังกุมารทองแช่น้ำมันพายฮะโอ้โหรายการนี้คลาสสิกจัด เลขขนเบอร์สี่สิบเก้าครับแช่น้ำมันพลายนะพี่ รายการนี้นะฮะ โอ้โหรายการนี้คลาสสิก เนื้อดินเผาวิชัยนะ เอาไปพี่ขอสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการที่ห้า ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปฮะ รายการที่ หกฮะ รายการที่หกเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เนื้อผงเกสรมหาเสน่ห์หลังฝังตะกรุดทองแดงสามดอกเลขคนเบอร์หกสามฮะเอาไปสองร้อยบาทพอพี่เอาไปสองร้อยบาทพอพี่ชายนะครับรายการที่หกนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อดินเผาฝังพลอยคู่เนื้อดินเผาฝังพลอยคู่เลขค้นเบอร์หมายเลขหกหกการดกซับฮะเอาไปสองร้อยพอพี่เอาไปสองร้อยบาทพอพี่ชายนะฮะรายการนี้ฝังพลอยสององค์อุ้ยสวยจริงนะครับสวยจริงพี่ชายรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมาครับมาลุยกันต่อสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ แปดฮะ รายการที่แปดเปิดขึ้นมาพี่โอ้โหรายการนี้เนื้อชมพูนุชสะกดใจฝั่งเพชรซีแซดนะครับเลขคนเบอร์สองหกรวมกันที่แปดฝั่งเพชรซีแซดเต็มๆเลยพี่องค์นี้เอาไปสองร้อยบาทเหมือนกันพี่ชายสองร้อยบาทจับคู่สามร้อยนะพี่นะไม่ทั่วไม่รู้ไปฮะ ไม่ทั่วไม่รู้ไปพี่ชายนะครับมาฮะ รายการนี้ฮะรายการที่ เก้าฮะ รายการที่เก้านะโอ้โห รายการนี้ เนื้อผงพลายก้นคกหลังฝังตะกรุดทองแดงสองดอกเลขค้นเบอร์หมายเลขหนึ่งฮะเลขค้นเบอร์หมายเลขแม่ทัพพี่ชายรายการนี้เอาไปฮะสองร้อยยี่สิบบาทสองร้อยยี่สิบบาทเลขค้นเบอร์หมายเลขแม่ทัพครับหมายเลขหนึ่งนะพี่นะโอ้โหนะต่อมารายการที่สิบฮะ รายการที่สิบเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณร้อยแปดหลังฝังตะกรุดทองแดงหนึ่งดอกเลขค้นเบอร์ห้าสิบหกฮะ เลขค้นเบอร์ห้าสิบหกครับพี่นี่ฮะรายการนี้เอาไปพี่ชายร้อยแปดสิบบาทร้อยแปดสิบบาทพอครับพี่รายการที่สิบนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดเปิดขึ้นมาฮะรายการนี้เป็นเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีมหาเวทหลังฝังตะกรุดทองแดงสามดอกเลขค้นเบอร์หมายเลขห้าสิบเก้าป่ะ เลขค้นเบอร์หมายเลขห้าสิบเก้าป่ะพี่นะฮะ รายการนี้เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่รายการนี้เนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีมหาเวทฮะสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่รายการที่สิบเอ็ดครับ ต่อมาครับรายการที่สิบสองครับโอ้โห รายการนี้เนื้อมหาชนวนครับพี่ รายการนี้เนื้อมหาชนวนเลขค้นเบอร์หมายเลขสามสิบสามมหาชนวนนำฤกษ์ครับ องค์นี้นะครับขอเปิดเป็นปันอยู่ที่นี่ฮะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่นะครับนี่ฮะ โอ้โหรายการที่สิบสองนะเนื้อมหาชนวนนำฤกษ์ฮะ จัดไปพี่ชายนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามเปิดออกมารายการที่เนื้อผงเป็นลานด้านหน้าทาทองเลขค้นเบอร์หมายเลขหกสิบสี่ฮะเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการที่สิบสามครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบสี่ฮะ รายการที่สิบสี่เปิดขึ้นมารายการนี้เนื้อผงจินดามณีนะครับหลังฝังตะกรุดทองแดงหนึ่งดอกเลข code number ห้าสิบเก้า เลข code number ห้าสิบเก้าพี่รายการนี้เอาไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบสี่ฮะ ต่อมาฮะรายการที่สิบห้าครับ รายการที่สิบห้าเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อมหาเกสรมหาเสน่ห์หลังฝังตะกรุดเงินแท้สามดอกเลข code number ห้าสิบห้าองค์นี้ขอสองร้อยห้าสิบบาท องค์นี้น้องขอสองร้อยห้าสิบบาทพี่องค์ท็อปเลยมั้งนี่ฮะตะกรุดสามดอกเลยนะพี่นะเอาไปพี่ชายนะฮะสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบหกเปิดขึ้นมาฮะรายการนี้นะครับ โอ้โหเนื้อจินดามณีโรยโรยจีวรพระอาจารย์อดิเรกครับเนื้อผงจินดามณีพี่องค์ดาราเลขค้นเบอร์สองเจ็ดครับขอสองร้อยห้าสิบขอสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่รายการที่สิบหกนะครับโอ้โหท่วมรายการนี้นิยมแน่พี่ชายนะครับโรยจีวรพระอาจารย์อดิเรกนะฮะรู้ๆกันอยู่พี่ชายรู้ๆกันอยู่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สิบเจ็ด รายการที่สิบเจ็ดเปิดออกมาเนื้อผงพุทธคุณหลังฝั่งเม็ดเหล็กไหลฮะรายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลขสองรองแม่ทัพฮะรายการนี้เอาไปพี่ร้อยแปดสิบบาทพอร้อยแปดสิบบาทพอพี่เลขโค้ดรองแม่ทัพฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบแปดฮะ รายการที่สิบแปดเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้ออะไรเอ่ยรายการนี้เนื้อผงจินดามณีหลังฝังพระปิดตาฮะเลขค้นเบอร์สองเจ็ดครับรายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะเนื้อจินดามณีนะพี่หลังฝังพระปิดตาองค์ทองฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่สิบเก้าเปิดมา สักครู่นะครับ รายการที่สิบเก้าเปิดมาพี่รายการนี้องค์เพ้นมาแล้วพี่นะ มาเลยครับองค์เพ้นองค์ที่สามฮะ โอ้โหมาเลยครับพี่ เลขคนเบอร์หมายเลขสองศูนย์นะครับเปิดแบ่งราคาเดิมพี่ชายสองร้อยสี่ร้อยห้าสิบบาทสี่ร้อยห้าสิบบาทเอาไปบูชากันได้เลยครับพี่ชายนี่ครับรายการที่สิบเก้านี่ครับ ต่อมาครับรายการสุดท้ายครับรายการยี่สิบของ อี พี เช้านี้รายการที่ยี่สิบของ อี พี เช้านี้ครับ รายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อว่านผงพุทธคุณร้อยแปดนะฝั่งเพชรซีแซดนะฮะ เลขคนเบอร์ห้าสิบเจ็ดครับเอาไปร้อยแปดสิบบาทพอร้อยแปดสิบบาทพอครับพี่ชายรายการยี่สิบนะครับ <coughs> นะฮะเช้านี้ก็มีมาให้ยี่สิบรายการนะพี่ชายลองเลือกชมดูนะพี่นะหากชอบใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับนี่นะยี่สิบรายการพี่นะครับ สวยๆทั้งนั้นนะ นะฮะเลือกเลยได้เลยพี่ชายนะครับสำหรับนี้ก็กราบขอบพระคุณพี่ท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ